มา สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป FC ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ มานี่ กินข้าวกับ น้องชาย กับคนโสดแล้วก็คนโสด
มีแต่คนโสด
เมนูวันนี้ก็มีต้มยำหัวปลาเก๋าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยบ่เอาข้าวนะคะ
แล้วก็
เอาข้าวบ่
บ่
ลาบนก มาพี่น้อง แซ่บๆน้องกันกับบ่าวแก้วพี่น้อง
อืม
อย่าลืมด้วยพี่น้องสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปกับอันดับแรกอย่าลืมกดติดตาม
ไม่เอา
กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้บ่าวแก้วด้วยพี่น้อง
ไป
เป็นแห่งอกแห่งใจให้บ่าวแก้วหน่อยพี่น้อง
พยายามมานะ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
ปรุงมา
วันนี้ทำงานมากินข้าว
เดี๋ยวเอากระจายมาตั้งให้
อะไรล่ะ
ต้มยำหัวปลาเก๋าพี่น้องต้มยำหัวปลาเก๋า 2ตัว ราคา 2,200 บาท
สวัสดีจ้า
คุยอะไรกัน
เอาเขาไม่อ้อนเลยนะ
เห็นเนาะ
โอ้คักๆพี่น้อง ก็เบิดแซ่บนี่แล้วเนาะพี่น้องต้มยำหัวปลาเก๋า
ไข่เนาะใหญ่
มีทั้งไข่ เนื้อโอ้
เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่ง
มากินกินกิน มันไม่เข้าเลยนะ
เรา
ฮะ
เราลดความอ้วนเราไม่กินข้าว
บ่กินข้าว
ลดความอ้วน
มีพักอันนี้นำพี่น้อง
อร่อยมาก
พักกระโดดพักกระโดด
กระโดดน้ำงามๆพี่น้อง
มันบางถ้วยห้อง
จาน
นี่เด้
ครับพี่น้องครับ
ใส่กลางไว้นี่ จะใส่
กินข้าวน้ำบ่แก้วเด้อพี่น้อง
เออ บ่วงอันนั้นเด้เอาในน้ำซุปบ่
บุยจัง
ยาค่ะ เดี๋ยว เออมันบ่เข้ากันแล้วเธอใส่อ่ะนี่มานี่อหย่าง จางบ่ต้มปลา
ไปเรื่อง
แซ่บคือเก่าพี่น้อง เกลือแหล่
กินข้าวเจ้าไหม
อันนี้ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้ ไก่น้อยบ่
เราจะได้กิน
ลาบยังก่อนนี่นะ
ลาบนกพี่น้อง
นกยัง นกไก่น้อยนกป่า
ยังนองยังบ่ฮู้ สารพัด
เขาส่งมาให้แต่ต่างจังหวัดบ่
นกยังโมโหตัวแซ่บพี่น้อง เปิดได้กินธรรมดา สองมื้อ
เพื่อสิฮอด
บ่ได้กินนานแล้วต้มหอนต้มปลาขอบใจผู้เอามาให้เนาะ
แซ่บคักพี่น้อง ตัวนี้จะแม่นไข่เนาะ ไข่ปลาเก๋า จนเบิดแซ่บเลยนะ
ต้มหม้อบักใหญ่ แซ่บเนาะ
เอา
พุงมันนะ
คนมากินเนื้อ
นอนนะ
พุงมัน ชิมลำนกก่อน
บินเนี่ยกินลาบนก
มันสิบินขึ้นอยู่บ่ล่ะ
ผมนักบ่
กระโดน ขอบดบอกเลย
ผู้ลงหุ่นก็มีพี่น้อง
คนไทยเขาก็เรียกเขาว่าเออผักกระโดดเลยนะ
อืม ระวังกลางติดคอเด้อกินเบาๆเด้อ
พร้อมหน้าพร้อมตามันพี่น้องเลย
กลาง
สี่คน สี่คนอ้ายมาสี่คน พอดีเลย
เคยเห็นแต่เขาเห็ดใส่ใบกะเพราเขาเลยลองใส่เบิ่งครั้งแรกเลยนี่
แซ่บใส่ใบกะเพรา
อืมมันบอกคาว
ใส่ใบกะเพราใส่ใบโหระพา
มันดับกลิ่นคาว
จะส้มกว่านี้ยิ่งแซ่บ
เอาเวลา เอ้ยฮ้อนฮ้อน
แซ่บ เฮ็ดเองคือบ่แซ่บอ่ะ
อ่ะ ใครจะกินส้มเอาถ้วยนี่ไปกินคนเดียวเลย <laughs> ไปเติมมะนาวเอา
อ้วน คือเธอกินข้าว
ตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆพี่น้องจนบ่ได้เว้าหยังไปก้มอย่างเดียว
เบอร์นี้พี่น้อง เยอะกินเยอะไม่เยอะไม่รู้ผู้ว่าบ้านนั้นม่วงนี่กินหลายเลยหรอ เดี๋ยวนี้แหละผู้สาวบ้านใส่สิโปมากแท้ๆกินหลายบ้านนี้อ่ะ
ผู้ใดน้อยเขาเว้นบ่ผู้ใดน้อย
บ่เกี่ยวได้เพราะว่า
พอเฒ่ากับซินี้ป้าบ้านนี้แหละค่ะลูกเคยกินเยอะมาก ข้าวเล่าหนึ่งก็บ่พอ
คิดว่ามันสิมันก็บ่ได้มันเนาะธรรมดา
กินโรดนี่ทอง
ผักเนาะ
ไข่ ไปสเต็นน้ำก็พอแล้ว
แซ่บพี่น้องนะ ชื่อเนาะพี่น้อง กินข้าวเจ้าหรือว่ากินข้าวสวยก็สิใส่ถ้วยจานหลายประมาณนี้บ่คือข้าวเหนียวเลยเนาะมือไผมือมัน
ไข่ปลาเด้อ เอาเข้าบ่
แสดงว่าห่างกระดูกปากแล้วหนูกินข้าวหน่อย
แซ่บ ปกติยามเช้า ข้าวเหนียวห่อละ5 บาท4ห่อพี่น้อง ยามลด2ห่อพอ คือว่าไปในคลิปที่ผ่านมาละ93กิโล อันนี้ก็ต้มยำหัวปลาเก๋าถ้าหาบ่กินข้าวก็ จังไดบ่เนาะ
มันต้องกินแล้ว แนวมัน
ได้จาก75โลเลยโอ้ยพี่น้องคือสิครับ
เอา
เคยมีอยู่บ่
จักให้เว้าจังไดดีเนาะพี่น้องว่าไปบอดชุดแล้วเนาะซ้ำตายเกิดใหม่เนาะได้75โล
เคยมีอยู่น้ำหนัก75 พุงมันเด้พุงมันเด้
Thank you
มันบ่มีพุงนะมีแต่อันนั้นมัน
กินแล้ว
มีพุงมัน
บ่ได้กิน
กระเพาะมันนะเด้
กินเมื่อกี้นี่กะ
ไม่ทำไมจะไม่มีฉันเป็นคนล้างฉัน
ไอ้
จะอยู่มอใช่
กินบ่กินเมื่อกี้นี่กะไข่มันนะ
กระเพาะมันนะเด้
มีพุงมันไง
หยอง
บ่เมื่อกี้นี่กินไข่มัน คิดว่าพุงมันนั่นแหละบ่แม่น
เสิร์ฟบังดูตุ๊ก
เสื้อหนังมันเปื่อยนะกินอันนี้เลยนะ มันมีแต่ยา
ใครจะกินพุง
เนาะ
พี่รามีจะกินพุงอ่ะ
เอออยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ ไปได้พุง พุงปลา
พุงปลาเก๋าพี่น้องเอ้ยหรือว่ากระเพาะปลาเก๋า
เอากรรไกรตัดเด้อกรรไกรตัด
นี่แหละของแซ่บ ไก่ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กับข้าวคนรวยพี่น้องเอ้ย ทำไงกระเด็นจะตายก็พอไหม
พวกเขา
เมนูนี่
บ่ไหวฮ้อน
เมื่อบ้านเนี่ยพ่อเขาแท้เมนูนี่เนาะ เอาติ๊บหนึ่งเนาะ
บ่ยังบ่อยู่
อาวุธเข้าป่า เดี๋ยวจากสามว้าย ไก่มันอยู่กลางป่า
บ่มีก้างเนาะหัวมัน
เป็นไงพอกินมั้งครับ
แซ่บต้มยำแซ่บ เฮ็ดเองเนาะก็แซ่บแล้ว
เอาอีกข่าวว่าลง
พอแล้ว เอาเข้าอีกผมแม่นเอาอีกเข้า
เออ
เลิกเลยนะชอบนะ
เดี๋ยวไปปีนท้องนะ
ก็บอกเข้าใจแต่ว่า
ขอบใจ
เวลาคอยบอกคุณมักบอกกลับอ่ะ ทั้งที่คอยก็เป็นคน
จะเป็นคนยุโรปเลย ฝรั่งอังกฤษมันที่เปรียบเทียบจะเขียนชื่อเฮากับนั่น นามสกุลก่อน
ว่าบุคคลประเทศนอกเว้ากลับหน้ากลับหลัง
คนประเทศนอกว่ากับหลัง
เห็นบ่ฝรั่งเว้า
ญี่ปุ่นก็ว่ากับหลังเนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อถ้าผู้ใดเรียนสูงๆเนี่ยสิรู้ ภาษาญี่ปุ่นนี่สิ อ่านกลับหลังเลยแหละ
อะไร
ปืนแตกพี่น้อง
มีผู้ตักให้อีกพี่น้องน้องชายตักให้ แซ่บ
บ่ได้ยังไหม มาเบิ่งด้วย บ่ได้เลยนะ
อะไร
เดี๋ยวปลา
แซ่บอยู่ว่ะ
คอยให้เรากินได้ชามช้อนหนึ่ง
ก็กินอยู่ มันก็สิแยะๆแล้วเนาะแยะกระดูกมันบ่
นะเขาใช้ช้อนยังบวิดมือพี่น้องผมไม่ตัด
ยากอ่ะ
ก็ขมอ่ะ
ฮะ
มันดี
พุงมันไง จะมีบีมีอันนั้น
พุงสิมีรสขมนิดหน่อย ยำคล้ายๆกับยำหนังเค็ม ตอนหนึ่งใช้เวลายำดน
เหนียวปะ
ใช้ได้อยู่
เวลาเอาไปซื้อก็ที่ต้มแย่มันจะมีพุงมีนั่นเนาะ
ต้มยำหัวปลาเก๋า ลองจากต้มยำกุ้งน้ำข้นก็มีต้มยำหัวปลาเก๋าอะไรพี่น้องเอาโปรแกรมมา
ต้มยำปลาตาโต
กับข้าวไทยนะถ้ากับข้าวอีสานบ้านเฮาข้าวลาวกินได้เบิดพี่น้อง
ตักเอาใส่ถุงเด้อเอากินอื่น
โอเค
บ่ให้บ่ควร
บ่ออะไร
เอาไปกินตอนเช้ามื้ออื่นไหม
กินแค่นี้ก็พอละ
จะได้ไม่ต้องซื้อกับข้าวไหม ประหยัดนะพี่น้องยุคนี้ประหยัด
นี่ก็พอละ นี่ตามันนี่
เปิ้นเอามาให้กะละมังบ้างไง สองโตเนาะโตจังโลอ่ะ
ไม่รู้
เหลืออยู่ในไอ้ซองปิดอยู่กะละมังหนึ่ง
2 ตัว ราคา 2,200 บาทครับ ก็ราคาใช้ได้อยู่นะพี่น้อง
ตัดเองไม่ใช่
นี่ไงตาแล้วมา
ตัดอีก
มันยาก
ใช้มือสิ
ไม่ใช่มือดึงได้มันยาก
ก็ตัดเธอทุนทอนไง
หมูก็อย่างน้ำคือกันแล้วอ่ะ
เหรอ
นี่ไงมีไม่ใช่ นี่หัวปลาอะไร ปลาตาโตอันนี้ปลาตาโต
พักมันเกะกะเนาะ
มันจะมี เต่าแดงกับ เต่าลายนี่นะ
พวกกินคนน้อยกินก็เนาะ
ที่คมน้ำหลัง
กินไปกินมาแซ่บ
จะเทียนนั่นไหมตักเอาโลดเทียนนั้นมันเละ
โอ้เป็นไง เอาปิดคลิปแล้วละมันโดนละ เดี๋ยวกินต่อนะพี่น้องปิดคลิปสักก่อน
ขออนุญาตยำให้แหลกก่อนพี่น้อง
ชามใหญ่บ่เบิดถ้ากินชามเดียวนะเบิดเนาะอันนี้มันสอง
มัดติดกันนะ
ใครจะกินเจ้านะ เบิดบ่ เดี๋ยวจะนั่งกินให้เบิดเด้อ
เกี่ยคือไก่นะหมูให้กิน หมูบ่กินน้ำหมูก็บ่ยากแล้ว
ไอ้ที่เห็นกัน
เอาอีกบ่ครับ กินหลายๆแล้ว เอาบ่ต้องลดนะได้ก็มี FC เม่นมาพอแหงแล้วบอกน้องชายเจ้าในเด้อเขาว่า คอยกระโสดสนใจคือกัน
นั่นน่ะใครอ่ะ
หุ่ นดีเขาว่าเก้าอี้จนหักเนาะมีในเม่นเขาไปหาเบิ่งเด้อในเม่นเนี่ยแหละในช่อง
สองได้
เคยเข้าไปเบิ่งอยู่ในคอมเมนต์
บ่ได้เข้าตา
บ่เห็นคอมเมนต์จักเทื่อ
แต่เฮาสิบ่เอ่ยชื่อมันดอกแต่เฮาจำได้
ใครอ่ะ
เข้าไปเบิ่งเอง
อ่ะปิดคลิปเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง
กับ FC นี่แหละ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แสดงลาพาจากกับพาพี่น้องกินต้มปลาเก๋าแซ่บๆพี่น้อง ลาบนกนนัวต้มปลาเก๋าแซ่บๆมาสี่คนพี่น้องไอ้มาสี่คน
ลำนกฝีมือบ่าวควร
ต้มปลาเก๋ากับคนนี้เห็ดพี่น้อง
ฝีมือ
อันนี้แผนกกินกับแผนกซอยกุ๊ก มาบอกลายยายห่างพี่น้อง
พานเจ้า
สำหรับพี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวแก้วหน่อยเด้อพี่น้องให้มีแฮง สู่ต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง อาศัยพี่อาศัยน้องแหละถ้าสิเก่งผู้เดียวมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก ก็อาศัยพี่ๆน้องๆทั่วโลกแหละพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแก้วนะ ขอให้พี่น้อง ทุกๆท่าน FC ทุกๆท่านเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีครับ